สวัสดีครับ นานๆทีเจอกันนะครับผม ตั้งกล้องไม่ถูกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกล้องแบบไอ้นี่เนาะกล้องแนวตั้งนะครับผม <laughs> วันนี้จะพาไปดูสวนเนาะสวนหลังบ้านนะครับ ซึ่ง ทำไว้เนาะแล้วก็ ไอ ผมยังไม่ได้รดน้ำนะครับผมแล้วก็อยู่ในบ้านนะครับ ก็รู้สึกว่าหลังบ้านก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผม นี่ก็ ตื่นมาก็ทำนี่นะครับ มีเป็ดพะโล้นะครับผม ต้มตีนเป็ดพะโล้นะครับ เดี๋ยวผมตักให้ดูนะครับ เช้ามาก็ มาทำ นี่นะครับ เป็น เป็ดพะโล้นะครับผมเป็น นี่ก็จะเป็นปีกเป็ดนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีตีนเป็ดนะครับผมต้มจนเปื่อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็หอมมากครับผมหอมน่าทานมากนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับผมซึ่ง <laughs> กำลังจะทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำเคาน์เตอร์ครัวเนาะอยู่แบบ เหมือนบ้านเช่าไว้ก่อนนะครับผมนี่นะครับ ก็เช้ามาก็เป็นต้มตีนเป็ดพะโล้นะครับผม ก็ไม่ได้ใส่ไข่นะครับผม ไม่รู้ว่าไข่ผมซื้อมาหมดหรือยังเนาะ ไข่ที่ซื้อมาไว้นะครับผม เดี๋ยวพาไปชม หลังบ้านกันนะครับ นี่ก็เป็นหลังบ้านนะครับ ซึ่ง ต้นไม้ที่ เอามายังไม่ได้ปลูกเลยนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม วันนี้มาไลฟ์สดที่สวนทรัพย์เจริญพรนะครับมาที่บ้านนะครับผมที่บ้านทรัพย์เจริญพรนะครับนี่ เดี๋ยวต้นไม้ไปไว้ก่อนนะครับ ไว้ไหนดีเนาะ เอาไว้ที่ร่มๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ยังไม่ได้ปลูกเลยว่าจะปลูกวันนี้แหละนะครับผม ปลูกไปเลยด้วยกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้พาไปปลูกมะพร้าวกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม ก็ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นหมากนะครับผมเป็นหมากพันเตี้ยนะครับ นี่นะครับ หมากพันเตี้ยก็มีอยู่3ต้นนะครับ นี่นะครับ ครับสวัสดีทุกคนนะครับ มาย้ายต้นไม้ก่อนนะครับผมก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เป็น วันศุกร์นะครับผม ก็ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อาจจะมี ฝนทิ้งช่วงไปบ้างนะครับแต่ว่า วันเข้าพรรษานี่ฝนตกแน่นอนนะครับ รับรองประกันได้เลยว่า ฝนมีตกโปรยปลายมาแน่นอนนะครับนี่นะครับ นานแล้วนะครับผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะครับ ก็ทักทายทุกคนอีกรอบนะครับผม มาขนต้นไม้นะครับ นี่นะครับ ก็มีต้นทุเรียนนะครับผม ทุเรียนก็ นี่นะครับจะไม่ได้รดน้ำนะครับผม เดี๋ยวไปหาน้ำมารดก่อนนะครับ ใช้น้ำในถังนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นใหม่อีกรอบดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับผมเพราะว่า <laughs> เป็นแนวตั้งนะครับผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ